กำแพงเพชร ชื่อบอกตรงตัวว่าคือกำแพงที่ทำมาจากเพชร นั่นเพราะไม่เพียงมีระบบป้องกันที่แข็งแกร่งด้วยคูเมืองและกำแพงเมืองที่ประกอบไปด้วยหอคอยและป้อมปืน แต่กำแพงเพชรยังเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญในฐานะส่วนหนึ่งของระบบการป้องกันอาณาจักรสุโขทัย จนเมื่อสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงและตกอยู่ภายใต้การควบคุมของอาณาจักรอยุธยา กำแพงเพชรจึงได้กลายเป็นเมืองที่ทำหน้าที่ปกป้องอยุธยาแทน กำแพงเพชรเป็นเมืองสองฝั่งน้ำ ซึ่งจริงๆแล้วที่ตั้งเมืองในปัจจุบันไม่ใช่จุดกำเนิดเมืองนี้ในยุคแรกเริ่ม หากแต่อยู่ที่เมืองนครชุมทางฝั่งขวาของแม่น้ำปิงในราวพุทธศตวรรษที่ 19 พระบรมธาตุนครชุมเป็นวัดประจำเมืองที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับเมืองนครชุม จากจารึกนครชุม เดิมภายในวัดมีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน3องค์ตั้งอยู่บนฐานเดียวกันสันนิษฐานว่าสร้างโดยกษัตริย์สมัยกรุงสุโขทัย คือพระมหาธรรมราชาลิไทย หรือพญาฤไทย ปัจจุบันพระมหาธาตุเจดีย์นครชุมได้ถูกบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ในรูปแบบของเจดีย์พม่า เพราะมีเศรษฐีชาวกะเหรี่ยงที่เป็นพ่อค้าไม้มีศรัทธาทำขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5การย้ายตำแหน่งเมืองจากนครชุมไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำปิงฝั่งตะวันออกคงเกิดขึ้นสมัยหลังพระมหาธรรมราชาลิไทยลงมา เนื่องจากการรุกรานของรัฐสุพรรณภูมิอยุธยาที่ขุนหลวงพะงั่วได้เสด็จยกทัพมาตีอยู่หลายครั้งจนต้องย้ายเมืองมายังตำแหน่งชัยภูมิที่ดีกว่าโดยใช้แม่น้ำปิงเป็นปราการขวางกั้น หลังจากนั้นกำแพงเพชรก็เริ่มขยายตัวรุ่งเรืองจนกลายเป็นเมืองสำคัญ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรคือหลักฐานสะท้อนความรุ่งเรืองของกำแพงเพชรที่เคยเป็นบ้านเมืองขนาดใหญ่ในอดีตได้เป็นอย่างดี นั่นเพราะปรากฏศาสนสถานมากมายที่สร้างขึ้นระหว่างพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 22 ที่นี่ยังเป็นหนึ่งใน3อุทยานประวัติศาสตร์ที่ขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์อีก2แห่งคือสุโขทัยและศรีสัชนาลัยในนามอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร วัดพระแก้วเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดใจกลางอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรถูกสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 20 บริเวณกลางเมืองขนานไปกับกำแพงเมืองและแม่น้ำปิง วัดพระแก้วเป็นวัดหลวงที่พระมหากษัตริย์ทรงให้ความศรัทธาเป็นอย่างยิ่งและยังเป็นวัดสำคัญที่ตั้งอยู่ติดกับบริเวณพระราชวังเช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญที่อยุธยาและวัดมหาธาตุกลางเมืองสุโขทัย เจดีย์ช้างเผือกเป็นกลุ่มโบราณสถานที่ตั้งอยู่ตอนหลังสุดทางด้านทิศตะวันตกของวัดพระแก้วเป็นเจดีย์ทรงระฆังบนฐานสี่เหลี่ยมมีเจดีย์บริวารทรงระฆังอยู่ที่มุมทั้งสี่ของฐาน โดยรอบฐานสี่เหลี่ยมมีการประดับประติมากรรมปูนปั้นรูปช้างโผล่ครึ่งตัวจำนวน32เชือกแบบศิลปะสุโขทัย บริเวณระหว่างวิหารและระเบียงคดที่ล้อมรอบเจดีย์ช้างเผือกเป็นที่ตั้งของมณฑปมีเสาอาคารสร้างด้วยศิลาแลงจำนวน12ต้น กลางอาคารปรากฏหลักฐานการประดิษฐานพระพุทธรูปในอริยาบถยืนซึ่งเหลือเพียงข้อพระบาทส่วนบนขึ้นไปหักหายไปหมดแล้ว สันนิษฐานว่าพระพุทธรูปในอริยาบถยืนนี้คือพระสำคัญที่เรียกว่าพระอัฏฐารส ภายในวัดพระแก้วยังมีวิหารอื่นๆอีกหลายหลังที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ศิลปกรรมแบบกำแพงเพชรซึ่งสร้างต่อเนื่องมาจนถึงสมัยอยุธยา วัดพระธาตุเป็นอีกวัดหลวงประจำเมืองตั้งอยู่กลางเมืองโบราณกำแพงเพชร เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่รองจากวัดพระแก้วก่อสร้างด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมสกุลช่างเมืองกำแพงเพชรสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นภายหลังวัดพระแก้ว สิ่งก่อสร้างภายในวัดประกอบด้วยวิหารที่เหลือเฉพาะส่วนฐานที่ก่อด้วยศิลาแลง ข้างบนฐานปรากฏโคนเสาสี่เหลี่ยมอยู่หลายต้น ด้านหลังวิหารเป็นเจดีย์ประธานลักษณะแบบทรงระฆัง ก่ออิฐบนฐานแปดเหลี่ยม สภาพค่อนข้างสมบูรณ์
สวัสดีครับ ผมนายธนงศักดิ์ อินทพงศ์ ผู้จัดการศูนย์กระจายสินค้า NTC จังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 270/4 หมู่ 1 ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เบอร์โทรศัพท์ 0829047980 0935137718 ID Line NTCKP2507 ขอบคุณครับ
วัดพระนอนเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่อีกแห่ง ตั้งอยู่นอกเขตเมืองกำแพงเพชรโบราณที่เรียกกันว่าเขตอรัญญิกทางทิศเหนือของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ซึ่งวัดพระนอนหมายถึงวัดอันเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางไสยาสน์ วัดพระนอนสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 หรือ 21 สมัยสุโขทัยตอนปลายโดยมีสิ่งก่อสร้างสำคัญ คือพระเจดีย์ประธานทรงระฆังขนาดใหญ่ในรูปแบบลังกา พระวิหารซึ่งครั้งหนึ่งเคยประดิษฐานพระนอน ปัจจุบันไม่หลงเหลือแล้ว นอกจากแท่นที่ประทับ พระอุโบสถหลงเหลือเพียงฐานที่ยกสูงและเสาจำนวนมาก รายล้อมไปด้วยฐานเสมาจำนวน 8 อัน เพื่อบ่งบอกความเป็นพื้นที่เขตศักดิ์สิทธิ์ และมณฑปที่มีเพียงกำแพงด้านหนึ่งที่ยังคงสภาพอยู่ ส่วนแท่นทางด้านหลังสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปได้ชำรุดทรุดโทรมไปหมดแล้ว เขตพุทธาวาสนี้ถูกล้อมรอบไปด้วยกำแพงศิลาแลง ส่วนด้านนอกของกำแพงจะเป็นเขตสังฆาวาสซึ่งเป็นที่พำนักของสงฆ์ วัดพระศรีอริยาบถหรือวัดพระยืน เป็นวัดเก่าแก่ขนาดใหญ่อีกวัด สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 22 มีโบราณสถานที่เป็นเอกลักษณ์คือ มณฑปพระศรีอริยาบถมีลักษณะเป็นมณฑปจตุรมุข แต่ละทิศประดิษฐานพระพุทธรูป4ปางหรือ4อริยาบถอันได้แก่ อริยาบถยืน ปางประธานอภัยทางด้านทิศตะวันตก อริยาบถเดิน ปางลีลาทางด้านทิศตะวันออก อริยาบถนั่ง ปางมารวิชัย ด้านทิศใต้ และอริยาบถนอน ปางไสยาสน์ด้านทิศเหนือ การสร้างกลุ่มพระพุทธรูปหลายอริยาบถเช่นนี้ สันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากลังกา โดยกำแพงเพชรได้รับรูปแบบการสร้างผ่านจากสุโขทัยอีกชั้นหนึ่ง ห่างจากวัดพระศรีอริยาบถมาทางทิศเหนือราว100 เมตร คือที่ตั้งของวัดสิงห์ วัดเก่าแก่อีกแห่งที่ตั้งอยู่บริเวณเนินเขาในเขตอรัญญิก วัดนี้สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 สิ่งก่อสร้างสำคัญของวัดประกอบด้วยพระอุโบสถในผังอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีผนังด้านข้างก่อด้วยศิลาแลงสูง 0.90 เมตร บริเวณชานชาลาด้านทิศตะวันออกของฐานชั้นล่าง ปรากฏแท่นประดิษฐานประติมากรรมปูนปั้นรูปสิงห์และทวารบาล ปัจจุบันคงเหลือเฉพาะโกลนศิลาแลงของประติมากรรม บนลานประทักษิณมีฐานเสมาสำหรับปักใบเสมาหินชนวนจำนวน 8 ฐานล้อมรอบอยู่ ถัดขึ้นไปจากลานประทักษิณเป็นฐานอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีมุกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ภายในอาคารปรากฏแท่นอาสน์สงฆ์ที่มีแนวผนังอาคารด้านทิศใต้และมีแท่นชุกชีที่ใช้ประดิษฐานพระพุทธรูปในอริยาบถประทับนั่ง เจดีย์ประธานของวัดสิงห์เป็นเจดีย์แบบฐานสี่เหลี่ยมตอนล่างทำเป็นซุ้มเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปยื่นออกมาทั้งสี่ทิศ องค์เจดีย์ที่ก่อด้วยอิฐส่วนยอดเจดีย์ได้หักพังทลายไปแล้วแต่จากหลักฐานการขุดแต่งทางโบราณคดีสันนิษฐานว่ารูปทรงเดิมของเจดีย์ประธานวัดสิงห์เป็นเจดีย์ทรงระฆังบนฐานสี่เหลี่ยมที่มีการเพิ่มฐานสี่เหลี่ยมให้ซ้อนลดหลั่นกันหลายชั้น วัดสิงห์นับเป็นโบราณสถานอีกแห่งที่แสดงให้เห็นถึงความปราดเปรื่องในเรื่องงานช่างฝีมือที่ปรากฏผ่านด้านสถาปัตยกรรม สะท้อนถึงความรุ่งเรืองในอดีตของแผ่นดินเมืองกำแพงเพชรได้เป็นอย่างดี ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดสิงห์คือที่ตั้งของวัดช้างรอบ วัดที่สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 ตั้งอยู่บนยอดเนินเขาในเขตอรัญญิกของเมืองกำแพงเพชร ด้านหลังสระน้ำคือที่ตั้งของพระวิหาร มีลักษณะเป็นอาคารโถงขนาดใหญ่ตั้งบนฐานสูง มีเฉลียงทางเข้าทั้งด้านหลังและด้านหน้า ปัจจุบันเหลือแค่เสาและแท่นบูชาที่เคยประดิษฐานพระพุทธรูปหลงเหลืออยู่เท่านั้น สิ่งก่อสร้างสำคัญของวัดช้างรอบ คือเจดีย์ประธานทรงระฆังบนฐานสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ มีบันไดอยู่ที่กลางด้านทั้งสี่ทิศ เพื่อใช้ขึ้นไปถึงลานด้านบนหรือลานประทักษิณ ส่วนของผนังฐานสี่เหลี่ยมของเจดีย์ประกอบด้วยประติมากรรมรูปช้างปูนปั้นจำนวน 68 เชือก ที่ปรากฏเฉพาะส่วนหัวและสองขาหน้าโผล่จากฐานประทักษิณทำให้มองดูเหมือนกำลังแบกพระเจดีย์เอาไว้บนหลัง ชานบันไดแต่ละด้านประดับสิงห์และทวารบาลปูนปั้นแต่ชำรุดเสียหายไปจนเกือบหมด ส่วนองค์ระฆังของพระเจดีย์ก็พังทลายหมดแล้วเช่นกัน ยังมีโบราณสถานอีกหลายแห่งในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ซึ่งอยู่รวมกลุ่มกันหนาแน่นในบริเวณที่ต่อเนื่องเป็นผืนเดียวกัน นอกจากนี้สภาพภูมิประเทศโดยรอบโบราณสถานยังเป็นป่าธรรมชาติที่มีการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี เพื่อคงไว้ซึ่งบรรยากาศของโบราณสถานในเขตอรัญญวาสีเหมือนวันเวลาในอดีต ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประจักษ์พยานความรุ่งเรืองของเมืองกำแพงเพชรที่สะท้อนผ่านความมั่งมีจากทรัพยากรจนสามารถสร้างสรรค์ผลงานทางศาสนาเหล่านี้ขึ้นได้และยังคงถูกรักษาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เรื่องราวของเมืองแห่งสองฝั่งน้ำแห่งนี้ต่อไปในอนาคต